บริษัททัวร์นะครับ ตึกริชมอนด์นะครับ สุขุมวิทยี่สิบหก ส่งโน้ตบุ๊กทั้ง Acer เอช พี จำนวน เก้า เครื่องนะครับ มาอัปเกรด อันนี้ส่งมาล็อตแรกก่อน เก้า เครื่องนะครับ ตัวแรกนะครับ เอช พี นะครับ อัปเกรดแรม จากเดิม สี่ เป็น สิบสอง จิกนะครับ เพิ่มอีกแถวหนึ่งเป็น จากเป็น แปด นะครับ ตัวนี้ แรกอัพเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดซ็อกเก็ตตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ให้ด้วยนะครับ ใช้มานานซ็อกเก็ตขึ้นเป็นคราบออกไซด์แน่นอนนะครับ แล้วเครื่องมันจะช้าลง มีผลนะครับตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดแรม สิบห้า ตัวนะครับ มีล็อตแรก Acer นะครับ เพิ่มจาก แปด เป็น สิบหก จิกนะครับ ใช้ของ Kingston ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนส่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูล็อตที่สองนะครับ ที่เป็น เอช พี กับตัว Dell นะครับ นี่ล็อตที่สองนะครับ เครื่อง เอช พี นะครับ อัปเกรดแรมจากตัวนี้ สี่ จิก สอง ตัวเป็น แปด จิก สอง ตัวนะครับ เป็น สิบหก จิก มีลูกค้าหลายท่านนะครับ ถามว่าทำไมไม่อัปเกรดแรมหน้างานเลย จริงๆแกะได้เป็นเรื่องปกติครับ ช่างทุกคนแกะได้หมด แต่นี่แหละครับ ที่เป็นปัญหา เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวนี้เป็น Acer Aspire สาม นะครับ ตัว เอ สามหนึ่งห้า ตัวเนี้ยต้องใส่แรมที่เป็นชิป สี่ ชิปเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ ผมเอาแรมมา test นะครับ ที่เป็นแรม แปด ชิป ซึ่ง bus เท่ากัน อันนี้ไม่สามารถเปิดเครื่องได้นะครับ เปิดติดแต่เข้า Windows ปุ๊บ เครื่องดับเลย แล้วก็เครื่องตัดเสียงพัดลมดังไปเลย เพราะว่าแรมพวกนี้เป็นแรม onboard พอเป็นแรม onboard เนี่ย ชิปให้มาแค่สี่ชิป การที่เราจะเอาแรมที่เป็นแปดชิปมาใส่ เครื่องมันจะไม่เข้ากัน ค่า ซี แอล ไม่เข้ากันครับ นี่แหละที่ผมไม่ยอมพกไปอัปเกรดให้หน้างาน เพราะไม่งั้นเอาไปทำก็ต้องยกไปยกกลับอยู่ดีครับ แล้วปัจจุบันโน้ตบุ๊กถ้าเป็นเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็จะเป็นแรมที่แยกออกมา คือใส่สล็อตแยกสองสล็อต ตัวนี้จะไม่ฝัง onboard แต่พอเป็น Acer Acer นี่ฝังแรม onboard นะครับ ไม่มีแรมอยู่ในสล็อตเลย ก็ การแกะตัวนี้ ค่อนข้างยาก เราต้องใช้เวลานั่งแกะนั่งทำนะครับ นั่งเทส เพราะว่าการใส่แรมมั่วไปเนี่ย บางอันติดจริงนะครับ แต่ลูกค้าใช้ไปแล้วจอฟ้า ก็กลายเป็นเราก็ต้องเสียเวลาไปเคลมอยู่ดี โอเค มีอะไรสนใจติดตามเพจได้เลยนะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า สาม สอง แปด เจ็ด เก้า ไลน์ที่ DWNETWORK หนึ่งห้าเก้า ขอบคุณมากครับ